โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเชิญแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลี้ยวเกมเวลาตีสามตรงฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนัดแรกในกลุ่ม ดี นะครับแอลจีเรียจะเจอกับแองโกลาแอลจีเรียเนี่ยอุ่นเครื่องมาสามนัดชนะรวดฟอร์มดีมากนะครับเกมล่าสุดถล่มบูรุนดีมาสามต่อศูนย์ครับยามาเบลมาดีกุนซือก็มีผู้เล่นแกนหลักในยุโรปหลายคนนะครับอิซาแมนดี้จากปากหลังจากบิยาเรอัลนะครับไหนจะมีรายานไอนูรีตัวริมเส้นจากวูฟโซฟิยานเฟกูลี่ที่เล่นในลีกตุรกีครับแล้วก็นาบิลเบนทาเลบกับลิวนะครับแล้วก็ริยัตมาเลสครับดาวดาวดังอดีตนักเตะแมนซิตี้ปัจจุบันอยู่อัลอาลีนะครับแล้วก็อดัมอูนาสจากลิวอีกคนหนึ่งครับในขณะที่แองโกลาอุ่นมาสองนัดล่าสุดถล่มบาเรนมา สามศูนย์ เปโดคอนคาเวสกุนซือเนี่ยก็มีโซครับดาวเตะจากมัคคาบี้ไฮฟากิเบโตกับซีนี่นะครับซีนี่นี่จาก เอ เค เอ สิบ แล้วก็มีเฟรดดี้จาก อี ยู สปอร์ ครับกองหน้าเป็นเกลสันดาล่าที่เล่นในลีกกาตาร์ด้วยนะครับเจอกันหนล่าสุดต้องย้อนไปรายการนี้ปี สองพันสิบ ในรอบแบ่งกลุ่มเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง แน่นอนก่อนเกมแอลจีเรียเป็นต่อแน่ครับดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับแอลจีเรียนี่แม่ผู้เล่นหลายคนไปฝังตัวในทีมชั้นนำในยุโรปผิดกับแองโกลาที่ส่วนใหญ่จะเล่นในลีกรองเท่านั้นนะครับแล้วมีริยัตมาเลสนำทัพแบบนี้นี่แอลจีเรียการันตีหนึ่งประตูแน่ครับไปลุ้นประตูที่สองนะครับให้เชียร์แอลจีเรียเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย